สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตข้าวโพดค่ะ โตแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ช่วงนี้หน้าแล้งแล้วอ่ะ ต้นน่าจะไม่สูงเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังน่าจะพอได้กินฝักอะค่ะ รดน้ำเอาค่ะ ช่วงนี้รดน้ำอยู่ ก็ยังงามอยู่นะคะเพื่อนๆ แต่ช่วง ช่วงแล้งแบบนี้ ผักคงจะไม่ค่อยมีให้เพื่อนๆเห็นแล้ว เพราะว่ารดน้ำไม่ไหวค่ะ ตรงนี้มันไม่มีสระน้ำ ใช้น้ำประปารดเอานะคะ ก็จะยากสักหน่อย ช่วงนี้ยังมีแค่ ไม่กี่อย่างค่ะที่ยังเหลืออยู่ ต้นก็ไม่โตเท่าไหร่นะคะเนี่ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ พอได้อยู่ค่ะ ปลูกไว้กินเองนะคะเพื่อนๆ ปลูกในล้อยาง แต่ก็ดูแลง่ายอยู่ หน้าแล้งยิ่งสบายเลยหญ้าไม่ค่อยขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ พอได้กินค่ะเพื่อนๆ รอบนี้ไม่ค่อยเยอะนะคะเพื่อนๆ ฝั่งโน้นปลูกแล้ว ตายหมดเลยค่ะ เหลือแต่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวค่ะ แห้งมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ แต่ก็น่าจะทันอยู่ค่ะ ทันกิน รดน้ำเอาหน่อย ปลูกไม่ยากค่ะเพื่อนๆ โอ้ จะมีหนอนแล้วเนี่ย ดู มีหนอนค่ะ เดี๋ยวต้องแคะ หนอนลงด้วยนี่ ดูดู ยังเห็นอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวแคะค่ะ แต่ไม่ ไม่แคะโชว์นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตกใจ ต้นนี้ยังอ้วนอยู่ ไม่โดนค่ะ โดนหนอนไปสองต้นค่ะ นี่ไม่มีค่ะ ยังงามๆดีอยู่ พอได้ค่ะเพื่อนๆ เจอหนอนอีกแล้วค่ะ นี่ต้นนี้หนอนอีกแล้ว เจอหนอนอีกหนึ่งต้นสองต้นค่ะ แต่ก็ยังพอได้ละเดี๋ยวแคะหนอนเอาหน่อย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ